เต็ม 11เหรอครับ เต็ม 11 ผมให้ 9 นะ อยากจะเคว้งทิ้งใน 2 อาทิตย์แรกนะครับ บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำการแล้วนะครับ อันนี้คือทำงานแล้วนะครับ มันจะมีลมออกมา แล้วมันก็จะหยุดนะครับ เนี่ยมันจะหยุดการใช้งานละ สวัสดี ผมเป็นคนใช้ CPAP มาสัก 2-3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เคยผ่านประสบการณ์ที่มันใช้แล้วแบบอยากจะเคว้งทิ้งใน 2 อาทิตย์แรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นการใช้ทุกวันเลย คือตอนนี้ผมใช้ CPAP ทุกวันไม่ว่าจะไปที่ไหน ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะพก CPAP ไปใช้นะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ตัว Airsense 11 หรือ Airsense 11 นะครับ ก็คือกล่องที่มาเนี่ยความประทับใจแรกกล่องมันดู เฮ้ย ออกแบบมาง่ายนะ ก็คือมันเป็นกระเป๋าอะแล้วดีไซน์สวย แล้วก็ตัวนี้เป็นอย.ไทยนะครับ ตอนที่ผมซื้อนี่คือซื้อมาจากต่างประเทศเนาะ มีอย.ไทยเรียบร้อยแล้ว กล่องก็คือเปิดออกมาปุ๊บก็คือเป็นข้างในของก็คือใช้ได้เลยนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ โหลดแอปนะ อันนี้คือ My Air นะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องที่ให้มาเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ความรู้สึกแรกก็คือชอบตัวเครื่องเหมือนกัน คือดูดีนะ ดูดีแล้วก็มีความสวยงามดูมินิมอลนะครับ โลโก้ก็อาจจะยังเป็นโลโก้เก่าอยู่นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีตัว water tap นะครับ water tap ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าตัวแท้งเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันละ เนื้อเดียวกันก็คือพูดง่ายเมื่อก่อนเนี่ย Airsense 10อะครับมันจะเป็น 2 ชิ้นมาประกบกันแท้งเนี่ยจะรั่วง่ายมากแล้วก็เสียง่ายต้องซื้อบ่อยนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างจะโอเค ไม่ค่อยเสียละนะครับ งานประกอบก็ดูดีนะ แต่ผมให้ความรู้สึกว่ามันค่อนข้างพลาสติก มากๆนะครับ คือมันจะเหมือนกับเป็นพลาสติกอะต้องเข้าใจว่ามันเบาก็จริง แต่ว่ามันก็ดูพลาสติกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวที่ให้มาเนี่ยไม่มี SD card นะ มันจะเป็นตัว cover SD card มาอย่างนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเราต้องไปซื้อ SD card มา หรือว่าถ้าร้านที่ขายเนี่ยเขาอาจจะแถม SD card มาให้นะครับ SD card ก็มีความสำคัญระดับหนึ่งนะ ไว้เก็บข้อมูลในการนอนของเรานะครับ เรื่องหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีตัว touch screen นะครับ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ยก็จะมีตัว inlet นะครับ แล้วก็มีตัว air filter อยู่ข้างบนตรงนี้ ตอนนี้ข้างหลังนะครับ air filter ก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้กับ Air 10 นะครับ ที่เห็นชัดเลยเนี่ยก็คือปุ่มทำมาใหญ่ขึ้นนะครับเวลาผมจะปิดเครื่องแบบไม่ถอดหน้ากากนะครับ ผมก็จะลูบเอา พอลูบเอาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีนูนๆก็คือตบได้เลยครับ ตบได้เลยเวลาใช้ผมก็จะตบเอานะครับ กดหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำมาให้ตัว inlet เนี่ยสามารถถอดได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ถอดง่ายกว่าเดิมเยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับ ใส่เข้าไปได้เหมือนเดิม โอเคเขาให้ถอดประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตัวเครื่องข้างล่างซีลมาค่อนข้างจะดีนะ คือเป็นยางครับ แล้วก็จุดที่เป็นตัวน็อตเนี่ยไม่มีละนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้เครื่องเนี่ยเขาก็ตัวนี้ซีลมากันน้ำระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเครื่องนะครับ เวลาอยู่เนี่ยมันจะไม่ลื่น แล้วก็เวลาเปิดเครื่องจะไม่สั่น ค่อนข้างจะทำมาโอเคนะครับ โอเค มาถึงประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคนะ คือถ้าเป็นตัวของ ResMed เองอะเท่าที่ผมใช้มามันจะเป็นแบรนด์เดียวนะครับ ที่มันใช้ eSIM จะเห็นสัญญาณตัวนี้เป็นเสาสัญญาณออกมาเนี่ยอินเทอร์เน็ตของเรา อันนี้คือเชื่อมต่อกับสัญญาณตัว 3G หรือ 4G นะครับ จะเป็น AIS มี ตัว dtac แล้วก็ตัว True นะครับ ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นที่อีกแบบหนึ่งโดโคโมนะครับ ถ้าเป็นที่อิตาลีก็จะเป็นแบบเทเลอิตาเลียอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันจะต่อกับ local เลย ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือเราไม่ต้องต่อ Wi-Fi ข้อมูลเราจะถูกอัปโหลดไปอัตโนมัตินะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะกดตัวนี้เป็นโหมดต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็คือกดที่ Touch Screen เลยนะ กด 2 อันนะครับ ตัวนี้คือ setting ธรรมดาทั่วไปมันจะมีนิดเดียวนะครับในการเซต จะเข้าสู่ Clinical Home นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นการเซตได้ดีขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น Advanced นะครับ เราสามารถดูโหมดการใช้งานได้นะครับ มี CPAP CPAP ก็คือจะเป็นโหมดที่ความดันคงที่นะครับ เราเซตความดันไว้ ตัว Auto Set นะครับ แรงดันจะปรับอัตโนมัติ แล้วก็ Auto Set for her อันนี้จะเป็น Sensitive สำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจะมีความ Sensitive มากกว่าผู้ชาย ดังนั้นเนี่ยการขึ้นขยับเป็น step เนี่ยจะขึ้นทีละน้อยๆนะ ตัวนี้จะดีสำหรับผู้หญิงนะครับ โอเค แล้วก็จะเซตอะไรหลายๆอย่างได้ ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะ ผมจะเซตให้ค่อนข้างชื้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสูงนิดนึงเวลาใช้ลงไปในท่อนะครับ อันนี้คือแมสที่ใช้งานจริงๆนะครับ จะดูเหลืองนิดนึงเนาะ แต่นี่คือใช้งานจริงนะ ไม่ได้ make ขึ้นมานะครับ ก็เราก็ใส่เข้าไป คือธรรมดาถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยต้องมากดเปิดกดปิดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเลยนะ เราใส่เข้าไปปุ๊บ จะเริ่มทำงานเลยครับ บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำงานแล้วนะครับ มันนิ่งมาก แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันทำงานได้ออฟเซ็ตได้ดีมาก อันนี้คือทำงานแล้วนะครับ มันจะมีลมออกมา จะมีลมเป่าออกมานะครับ แล้วก็ปิดนะครับ สมมติถ้าเราไว้ใช้การนะครับ เราถอดออก คือแทบจะไม่ต้องกดเลยนะครับ เราถอดออกปุ๊บเนี่ย มันจะมีลมออกมานะครับ สักพักหนึ่งประมาณสัก 3 วินาทีนะครับ แล้วมันก็จะหยุดนะครับ เนี่ยมันจะหยุดการใช้งานละดังนั้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องมากดปุ่ม หรือว่ามา touch screen เลยครับ คือแทบจะไม่ได้ใช้เลยตรงนั้นนะ มันทำได้ดีขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ข้อเสียที่เห็นไปเรื่องของท่อครับ ท่อมันตรงๆมาอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็หันหลัง คือตัวหน้าจอหันหลังให้เรา ดังนั้นเนี่ย อันนี้เป็นข้อที่รู้สึกว่าออกแบบมาแปลกๆนิดนึงเนาะ Airsense 10ทำได้ดีแล้วก็ควรจะ keep ตัวนั้นต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ ข้างบนเนี่ยจะมีตัว Light Sensor เนาะ แล้วก็มีปุ่มกดนะครับ กรณีที่เป็นถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยปุ่มกดอาจจะยากนิดนึง ก็คือตัวนี้จะใหญ่แล้วผมบางคนชอบตบนะครับ รูดไปปุ๊บเจอแล้วก็ตบ ตัวนี้หรี่ไฟนะครับ เวลาเราเปิดไฟห้องสว่างมันก็จะสว่างประมาณนี้เนาะ ปิดไฟจริงๆเนี่ยมันจะหรี่ให้นะครับ หรี่ให้ค่อนข้างจะ เร็วนิดนึงเนาะตอนนี้หรี่หรือยังหรี่แล้วนะครับถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็จะสว่างขึ้นนะครับโอเคครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้เสียงการใช้งานนะครับคือตัวนี้เสียงค่อนข้างนิ่งมากๆเนาะแล้วก็การซีลของเขาว่าทำมาดีเนาะข้างในมันจะมีเรื่องของยางขอบซีลยางเรื่องของต่างๆเนี่ยคือ ลื่นก็ไม่ลื่นด้วยนะบางทีบางเครื่องที่เคยใช้อะครับบางทีลื่นตกจากโต๊ะก็มีนะครับตัวนี้ไม่ค่อยลื่นนะครับแล้วก็เรื่องการสั่นอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆนะครับโอเคครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องสะดวกในการพกพานะครับเนื่องจากที่ผมบอกก็คือผมใช้ทุกวันเนาะเราใช้แล้วมันรู้สึกดีแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแต่เวลาเราพกพาแล้วก็ใช้ต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องใส่กระเป๋านะครับตัวกระเป๋าเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะโอเคนะเวลาผมเดินทางอ่ะผมจะเอาไปทั้งกระเป๋าเลยนะครับเพราะว่าเคยแยกชิ้นไป แล้วใส่ไปมันแพ็คเล็กลงก็จริงแต่มันแตกครับคือเวลา สายการบินเนี่ยบางทีเขาโยนของเราเนาะเราก็ควรจะแพ็คลงไปในกระเป๋าอีกทีนึงส่วนตัวนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับแล้วก็มันจะมีช่องอย่างเงี้ยให้ใส่สายได้อยู่แล้วนะครับลักษณะของการทำเขาค่อนข้างทำมาดีนะคือใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกี่ยวพอดีครับ มันจะไม่โยกเนี่ยมันจะมีจะงอยของมันอยู่นิดนึงนะครับมันจะเกี่ยวพอดีแล้วก็ใส่ตัว tab ลงไปนะครับ water tab ใคร Medline มาเนื่องจากเขาทำมาแบบ slim เนาะนั้นเนี่ยการเก็บค่อนข้างจะพับง่ายนะครับเวลาคนส่วนมากก็ใช้ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นผมเองผมก็จะใช้วิธีการเอาหน้ากากเนี่ยครับแมสมารัดเลยนะครับออกแบบกระเป๋ามาทำคุณภาพได้โอเคนะเราก็ใส่เข้าไปได้หรือว่าจะสะพายเอาก็ได้นะครับเนี่ย ถือว่าทำมา น่ารักนะ แพ็กเกจโอเคนะครับโอเคครับเรื่องของการติดตามผลการนอนนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยครับก็เราจะมาดูที่ตัวแอปชื่อว่า MyAir นะครับลักษณะของมันก็คือว่ามันทำมาค่อนข้างจะน่ารักนะคือมีการบอกสกอร์ว่าของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราใส่หน้ากากดีไหมมีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นไหมนะครับนอนเรานอนถึงไหม8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าให้ดีก็คือ8 ชั่วโมงแล้วก็ มีพูดง่ายๆมีสกอร์ให้มีความสำเร็จให้ถ้าได้รางวัลปุ๊บก็จะได้ดาวกี่ดาวอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าก็จะแอบแฝงมาด้วยบางอย่างนะครับ coaching ตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำว่าควรจะล้างยังไงบ้างข้อมูลออกมาค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะแอบแฝงมาด้วยการขายหน้ากากหรือขายฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลออกมาได้นะครับแล้วก็ตรงปุ่มข้างบนตัวนี้จะมีปุ่มให้กดนะครับ เราสามารถที่จะกดแล้วก็ดูตัว report ของเราได้ บางทีตัวนี้เอาดึงไปให้คุณหมอดูได้นะครับยังเป็นข้อมูลอย่างง่ายนะครับในการแสดงว่าเราใช้งานยังไงแล้วก็มีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ AirView เนี่ยจะเป็นของ interface ตัวนี้จะเป็นของทางร้านที่ขายหรือว่าจะเป็นคลินิกหรือเป็นผู้รักษานะครับมันสามารถที่จะเซตข้อมูลออนไลน์ได้ก็คือจะเป็น remote setting นะครับไปเซตความดันไปเซตความ maximum ของแรงดันเซตอุณหภูมิเซตความชื้นได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามผลได้ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างข้อมูลตรงนี้แหละมันคืออัปโหลดจาก eSIM นะครับแจ้งร้านค้าหรือว่าแจ้งคลินิกให้ดึงข้อมูลที่ละเอียดออกมาได้นะครับอันนี้ก็จะใช้ eSIM เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายสุดจะชื่อว่า ResScan ResScan นี่จะเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากๆ คือถึงระดับทุกลมหายใจของเราเลยทุก flow ที่เราหายใจเลยนะครับ ก็จะมีค่า flow rate จะมีค่า pressure มีค่าเขาจะวิเคราะห์ AHI ได้เลยนะครับ หลาย ๆ อย่างในตัว ResScan เนี่ยจะเป็นแบบ Advanced เพื่อการรักษาหรือการติดตามผลที่ลงลึกมาก ๆ นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นออฟไลน์ต้องใช้ SD card นะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าควรจะมี SD card ติดเครื่องไว้ตลอด เพราะว่ายังไงก็ตามในข้อมูลเขาจะอยู่เก็บ store ใน SD card นะครับ ตัว Air 11 นะครับ Airsense 11 ก็คือตัวระบบของ ResMed ค่อนข้างเสถียรมาก ๆ แล้วผมรู้สึกว่าการที่หายใจเข้าออกเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องอยู่เลยอะ่ะ คือมันอันนี้คือเป็นคำชมนะ คือบางทีมันไม่รู้สึกไม่มีแรงต้านเวลานอนรู้สึกสบายมากครับ แล้วก็ข้อดีของนอนด้วยกันเลยอะ่ะ คือส่วนมากเราไม่ได้นอนคนเรานอนกับแฟนเรานอนกับลูกนะครับ บางทีเรื่องเสียงมีความสำคัญตัวเนี้ยเก็บเสียงมาได้ดี แล้วก็เรื่องสั่นไม่ค่อยสั่นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแค่ใช้ 6 เดือนนะ ถ้าใช้มากกว่านี้ไปอ่ะเครื่องมันจะเริ่มมีเสียงนะครับ แล้วก็เริ่มสั่นนะครับ ข้อดีต่อมาก็คือเรื่องของ eSIM นะ ผมว่าตัวนี้เขาทำมาได้ดี แล้วเขาเข้าใจที่จะจ่ายตังค์ตรงเนี้ยให้เก็บ Data นะครับ Data ตัวนี้เขาจะเก็บมาจากร้านเครื่องทั่วโลกเลยที่เขาขายนั้นเนี่ยเขาจะมี Big Data ในการทำสร้างอัลกอริทึมที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ใครก็จะสู้เขายากมากๆนะครับ นี่คือข้อดีของตัว Air 11 นะครับ Air 11 ทำมาน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถใช้งานได้ดี ตัว interface ใช้งานดี แล้วก็ผมชื่นชมแอปเขามากๆนะเขาทำแอปมาได้แบบ คนใช้รู้สึกแบบสนุกอะ่ะ การนอนเราเก็บแก้เก็บแต้มได้ เรามีโอ้ เราได้ 90 คะแนนนะ เราได้ดาวนะอะไรเงี้ยทำมาดีนะครับ โอเค แต่ว่าก็อาจจะแอบแฝงมาด้วยการโฆษณาหรืออะไรที่เป็นการขายของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบเลยของ Air 11 นะครับ เรื่องของสายนะครับ ข้อแบบมาจริงๆแล้วว่า Air 10 มันดีกว่า คือมันอยู่ด้านข้าง ผมนอนแล้วสบายอะนอนด้านข้างได้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้านกับตัวสายนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาเนาะ ตอนนี้setting ราคาในเมืองไทยค่อนข้างจะสูงนิดนึงเนาะ แต่ถ้าสมมติเรามีงบอะถ้างบเอื้อมถึงอะผมว่ามันดีกว่าในทุกๆด้านทุกๆมิตินะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลยที่เป็นลักษณะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นมันแล้วแต่บุคคลน่ะคือผมรู้สึกว่ามันพลาสติกมากเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่เขาก็อาจจะบอกว่าอ๋อเป็นเพื่อความเบาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันทำได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเป็น Air 11 นะครับเหมาะกับใคร จริงๆก็เหมาะกับทุกคนนะ ติดเรื่องราคาเนาะคือถ้าใครมีงบถึงอ่ะคือผมแนะนำนะ ข้อดีของมันคือใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง มันมีโหมด Auto Set for Her นะครับ ในนั้นเนี่ยก็คือเซตให้เป็นผู้หญิงที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่า smooth ได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าบอกเลยตรงๆเนี่ย มันเหมาะกับคนที่มีงบ แต่ถ้าไม่มีงบเลยอ่ะถามว่า Airsense 10 หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่เป็นตัวท็อปอ่ะผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แย่นะ ถ้าพูดจากใจจริงนะ ก็คือมันตัวเนี้ยมันดีสุดละ มันเหมือนกับคุณซื้อรถที่แบบว่าดีสุดอะกับรถที่รองลงมาอะไรเงี้ยครับ แต่ถามว่าก็ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นจริง ๆ ถ้าสมมติว่าคุณมีเครื่องอยู่แล้ว สมมติว่ามี Airsense 10 อยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวหลัก แล้วก็ตัว Airsense 10 หรือว่าตัวที่คุณมีอยู่อะครับ อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเอาใช้เป็นตัวสำรอง เพราะว่าธรรมดาผมเองอะผมจะมี 2-3 ตัวที่บ้านเนาะบางทีไปเที่ยวก็จะใช้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีตัวสำรองไว้ใช้นะครับ ก็สิ่งที่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับ มันจะมีตัวคุ้มค่ามากกว่านี้ เช่น Airsense 10 นะครับ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นอย่าง Uwell เงี้ยก็ผมก็ใช้นะ รู้สึกดีเหมือนกัน 680 ก็ถือว่าดีนะครับ ราคาถูกลงมาเกินครึ่งแล้วแต่จริตนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ CPAP ผมว่าตัวนี้ดีสุดเนาะ มันอยู่ที่การใช้หน้ากากด้วยครับ คือหน้ากากมันมีผลประมาณสักผมว่าเกิน 50%นะครับของเครื่องมากกว่าตัวเครื่อง CPAP อีก คือไม่ใช่ว่าคุณจะใช้ CPAP แล้วคิดว่ารักษาได้ทุกอย่างนะ จริงๆก็อยู่ที่การควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายด้วยเหมือนกันครับ อย่างตัวผมตอนนี้ก็อ้วนขึ้นมาค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะครับ นอกจากใช้ CPAP จริงๆมันมีวิธีการรักษาอย่างอื่นนะ แต่ผมมองว่าตัวนี้ใช้แล้วก็ง่ายสุด แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ